สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างกระทบกับการส่งออกของไทยเราโดยตรงเลยนะคะ ก็คือเรื่องแรงกดดันจากทางสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการตรวจสอบแหล่งกำเนิดสินค้าหรือ COA นะคะ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากรายงานบทวิเคราะห์หลายชิ้นเลยค่ะ ที่ตามเรื่องนี้กันอยู่
ครับผม เรื่องนี้มันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าสหรัฐนี่เป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของเราเลย
ใช่ค่ะสำคัญมาก ปีที่แล้วเนี่ยมูลค่าส่งออกไป 55,000 ล้านดอลลาร์นะคะ เกือบเกือบ1ใน 5 ของส่งออกทั้งหมดเลย
ครับ ตัวเลขสูงทีเดียว
แต่ทีนี้มันมีความกังวลจากฝั่งอเมริกาว่า ไทยหรือประเทศอื่น ๆ ในอาเซียน อาจจะถูกใช้เป็นทางผ่านสินค้าจีน
อ๋อ ครับ ประเด็นเรื่องเลี่ยงภาษีสินะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อเลี่ยงภาษีที่สหรัฐตั้งไว้สูงๆอะค่ะ ทีนี้การตอบสนองหลักของไทยเราก็คือตั้งทีมขึ้นมาเลย เรียกว่าชุดเฉพาะกิจ 50 คน เพื่อมารับมือเรื่องนี้โดยตรง
อืม ครับ
วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมเรื่องนี้มันสำคัญขนาดนี้ แล้วชุดเฉพาะกิจนี้จะทำอะไร แล้วมันส่งผลต่อภาพรวมการค้าไทยยังไงบ้าง เอาละค่ะ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าไหมคะทำไมอยู่ๆสหรัฐถึงมาเข้มงวดเรื่องใบ CO กับเราเป็นพิเศษล่ะคะช่วงนี้
ครับ ต้องมองภาพใหญ่นิดนึงครับ คือนโยบายการค้าของสหรัฐตอนนี้ ประเด็นหลักๆ เลยคือเรื่องความกังวลเรื่องการหลบเลี่ยงภาษีสินค้าจีนนะครับ
อ๋อค่ะ
สหรัฐเขามีกำแพงภาษีกับจีนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็เกิดความระแวงว่า เอ๊ะ สินค้าจีนอาจจะถูกส่งมาประกอบ หรือแค่ผ่านประเทศอื่นในอาเซียน อย่างเช่นไทยเรานี่แหละ แล้วก็ตีตราเป็นว่า Made in Thailand ส่งออกไปสหรัฐ จะได้ไม่ต้องเสียภาษีในเรทสูงเท่าส่งจากจีนโดยตรง
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ครับ แล้วก็ประกอบกับนโยบายที่เขาเรียกว่าreciprocal tariffs นะครับ
ค่ะ
คือความพยายามจะทำให้การเก็บภาษีมันเท่าเทียมกันระหว่างคู่ค้า ก็ยิ่งทำให้สหรัฐเขาเพ่งเล็งเส้นทางการค้าต่างๆ มากขึ้น โดยเฉพาะภูมิภาคที่มองว่าอาจจะเป็นช่องทางให้สวมสิทธิ์ได้ง่าย ๆ ก็เลยเป็นที่มาของแรงกดดันให้ตรวจเข้มขึ้นครับเรื่องที่มาสินค้า
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่สุ่มตรวจธรรมดาธรรมดา แต่มาจากนโยบายใหญ่ของเขาเลย ที่เน้นเรื่องการป้องกันการเลี่ยงภาษีจากจีน
ถูกต้องครับ
แล้วความเข้มข้นที่ว่าเนี่ยค่ะ มันส่งผลในทางปฏิบัติยังไงบ้างคะ แบบว่าผู้ส่งออกต้องเจออะไรบ้าง
ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ คือภาระงานครับ งานที่เกี่ยวกับเรื่องออกใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้า หรือ CO นี่แหละ ข้อมูลที่ออกมาบอกว่า จากเดิมที่กรมการค้าต่างประเทศเคยออกใบ CO ปีหนึ่งประมาณสัก 70,000 ฉบับนะครับ
ค่ะ 70,000
ตัวเลขนี้อาจจะพุ่งไปเป็นหลักหลายล้านฉบับต่อปีเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ จาก 70,000 เป็นหลายล้าน โห นี่มันเพิ่มขึ้นแบบ เยอะมากๆมากๆเลยนะคะ เป็น10 10เท่าเลย
ใช่ครับ มหาศาลเลย
แค่ปริมาณอย่างเดียวก็ดูเหนื่อยแล้วนะคะ แล้วความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นล่ะคะ มันเป็นยังไง
ครับ ความซับซ้อนที่สำคัญเลยคือการตรวจสอบสิ่งที่เรียกว่าสัดส่วนมูลค่าวัตถุดิบที่ใช้ในภูมิภาค
อืม ชื่อยาวเชียวค่ะ
ใช่ครับ ภาษาอังกฤษคือ Regional Value Content หรือ RVC ครับผม คือมันไม่ใช่แค่ดูว่าสินค้านี้ประกอบเสร็จที่ไทยนะ จบ ไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ
แต่ต้องลงลึกไปถึงว่าชิ้นส่วนวัตถุดิบสำคัญสำคัญที่ใช้ผลิตเนี่ยมาจากในประเทศ หรือในภูมิภาคตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ต้องดูไส้ในกันเลย
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เช่น ผลิตเสื้อผ้าส่งออก อาจจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า เส้นด้ายที่ใช้ทอผ้ามาจากไหน
อืม
หรือแม้แต่กระดุมเนี่ยมาจากแหล่งผลิตที่เข้าเกณฑ์ RVC หรือเปล่า ไม่ใช่แค่ว่ามาตัดเย็บขั้นสุดท้ายในไทย
ค่ะ
หรือถ้าเป็นพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ก็อาจจะต้องไปดูถึงแหล่งที่มาของชิป ของส่วนประกอบสำคัญอื่น ๆ ซึ่งหมายความว่าผู้ประกอบการต้องมีระบบเอกสาร แล้วก็การตรวจสอบย้อนกลับใน supply chain ที่แบบว่าละเอียดรัดกุมกว่าเดิมมาก ๆ เลยครับ
โห
นี่คือภาระทั้งเรื่องเวลา แล้วก็ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแบบชัดเจนมากครับ
ฟังดูแล้วเหมือนฝันร้ายของผู้ประกอบการเลยนะคะ ที่จู่ๆต้องมารับมือกับภาระเอกสาร การตรวจสอบที่เพิ่มขนาดนี้ แล้วมันก็คงกระทบความเร็วในการส่งออกด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
ตรงนี้เองสินะคะที่ทำให้กระทรวงพาณิชย์ต้องตั้งชุดเฉพาะกิจ 50 คนขึ้นมา
ถูกต้องครับ เพราะว่าภาครัฐเองก็คงมองเห็นแล้วว่า ถ้าปล่อยให้กระบวนการออก CO มันติดขัดมันช้าเกินไปเนี่ย จะกระทบการส่งออกโดยรวมแน่ ๆ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์สำคัญของเศรษฐกิจไทยเราใช่ไหมครับ
ค่ะ จริงค่ะ
ชุดเฉพาะกิจนี้ก็เลยตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรงเลยครับ
งั้นเรามาดูกันหน่อยค่ะว่าทีม 50 คนนี้ที่จะเริ่มทำงานเดือนตุลาคมเนี่ยเขามีภารกิจอะไรบ้าง เท่าที่ดูข้อมูลมานะคะ หลักๆ คือ อย่างแรกเลยเพิ่มกำลังคนเข้าไปช่วยเลยในกระบวนการตรวจสอบอนุมัติใบ CO เพื่อให้มันทั้งเร็ว แล้วก็ยังเข้มข้นตามมาตรฐานใหม่ได้
ครับ อันนี้ตรงไปตรงมา
อย่างที่ 2 คือยกเครื่องระบบกระบวนการทำงานใหม่หมดเลย
อืม อันนี้สำคัญ
ไม่ใช่แค่เพิ่มคน แต่ต้องปรับ workflow ให้รองรับปริมาณงานที่คาดว่าจะแบบว่าเพิ่มขึ้นพรวดพราดได้
ครับ อาจจะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะขึ้น
น่าจะอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่ 3 อันนี้น่าสนใจ มีการพูดถึงการสร้างช่องทางพิเศษหรือ fast track สำหรับสินค้าที่ส่งตรงไปสหรัฐโดยเฉพาะ อันนี้ทำไมต้องแยกออกมาคะ มันต่างจากส่งออกปกติยังไง
ครับ การเน้นเรื่องส่งตรงหรือ direct shipment ไปสหรัฐเนี่ย ก็น่าจะเพื่อลดความเสี่ยงหรือข้อสงสัย เรื่องการที่สินค้าอาจจะแวะผ่านประเทศอื่น ซึ่งอาจถูกมองว่าเป็นการอำพรางแหล่งกำเนิดได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
พอมีช่องทางพิเศษสำหรับสินค้ากลุ่มนี้โดยตรง ก็อาจจะช่วยให้การตรวจสอบการอนุมัติ มันทำได้เร็วกว่า เพราะว่าลดความซับซ้อนในเรื่องเส้นทางการขนส่งลงไปและระดับหนึ่งครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนสร้างความมั่นใจให้ทางอเมริกาไปในตัวด้วย
ประมาณนั้นครับ
ทีนี้การที่ชุดเฉพาะกิจนี้จะเริ่มทำงานเดือนตุลาคม มันสำคัญยังไงกับช่วงเวลานี้คะ
ครับ เดือนตุลาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่การส่งออกไปสหรัฐจะเริ่มเข้าสู่ช่วงพีค
อ๋อ ช่วงเทศกาลปลายปี
ใช่ครับ เพื่อให้ทันพวกเทศกาลจับจ่ายใช้สอยปลายปี Black Friday คริสต์มาสอะไรพวกนั้น การที่ทีมเฉพาะกิจเริ่มทำงานช่วงนี้พอดี ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นการเตรียมการเชิงรุกนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้การส่งออกในช่วงสำคัญเนี่ยไม่สะดุดหรือว่าได้รับผลกระทบจากกฎใหม่น้อยที่สุด แต่ความท้าทายใหญ่ของทีมนี้เลยนะครับ คือการสร้างสมดุล
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรคะ
ครับ ระหว่างการตรวจสอบที่ต้องเข้มงวด รัดกุมตามที่สหรัฐต้องการ เพื่อปิดช่องโหว่เรื่องสวมสิทธิ์สินค้าจีน กับอีกด้าน คือการรักษาความเร็ว ความคล่องตัวในการออกใบ CO
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ผู้ประกอบการไทยเสียโอกาสทางธุรกิจ หรือเกิดความล่าช้าจนกระทบคำสั่งซื้อลูกค้า ถ้ามันช้าไปสินค้าอาจจะไปไม่ทันวางขายช่วงเทศกาลสำคัญได้ อันนี้เรื่องใหญ่ครับ
แต่ด้วยปริมาณงานที่อาจจะเพิ่มจากหลักหมื่นเป็นหลักล้านใบเนี่ยค่ะ การเพิ่มคน 50 คนกับปรับระบบ มันจะพอจริงๆเหรอคะ มีการพูดถึงอุปสรรคหรือความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นกับทีมนี้ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือแม้จะมีทีมเฉพาะกิจแล้วนะครับ แต่ก็มีความท้าทายที่มองเห็นได้อยู่หลายอย่างเหมือนกันหนึ่งเลย คือการปรับใช้ระบบใหม่เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวทั้งฝั่งเจ้าหน้าที่เอง แล้วก็ผู้ประกอบการด้วย
อืม ค่ะ
2 คือการฝึกอบรมคน ให้เชี่ยวชาญกฎเกณฑ์ใหม่ที่มันซับซ้อน โดยเฉพาะเรื่อง RUVC ที่ว่าเนี่ยต้องเข้าใจลึกซึ้งจริง ๆ 3 คือการรักษามาตรฐานการตรวจสอบให้มันสม่ำเสมอ ในปริมาณงานที่สูงขนาดนั้น อันนี้ท้าทายมากนะครับ
เลย
และ 4 คือการสื่อสารกับผู้ประกอบการให้เข้าใจกระบวนการใหม่ เตรียมเอกสารให้ถูก ให้ครบตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อลดความผิดพลาด ลดความล่าช้า ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยการจัดการที่แบบว่ามีประสิทธิภาพสูงมากๆครับ
ดูเหมือนว่าแก้ที่กระบวนการออก CO อย่างเดียวอาจจะไม่พอ เพราะผลกระทบมันน่าจะกว้างกว่านั้น ซึ่งก็เห็นว่ารัฐบาลมีมาตรการอื่นเตรียมไว้ด้วยเหมือนกัน คือแพ็กเกจช่วยเหลือมูลค่ากว่า 40,000 ล้านบาท
ใช่ครับ
ที่อนุมัติไว้ก่อนหน้านี้ ตรงนี้มีรายละเอียดไหมคะว่าเน้นช่วยใครยังไงบ้างคะ
ครับ แพ็กเกจ 40,000 ล้านบาท หรือประมาณ 1.2 พันล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย เป็นมาตรการเสริมที่ออกมาช่วยบรรเทาผลกระทบในภาพรวมนะครับ ไม่ได้เจาะจงแค่เรื่อง CO แต่ครอบคลุมภาคส่วนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากความผันผวนทางการค้า หรือต้นทุนที่สูงขึ้น
ค่ะ
กลไกหลักๆที่ใช้ก็มีหลากหลายครับ เช่น การให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือ soft loans แก่ผู้ประกอบการ โดยเฉพาะพวก SME ส่งออกที่อาจจะเจอปัญหาสภาพคล่อง จากการที่ต้องปรับตัว หรืออาจจะช้าในการได้เงินค่าสินค้า
อื
นอกจากนั้นก็มีมาตรการด้านภาษีครับ เช่น ช่วยปรับโครงสร้างภาษี หรือให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีบางอย่าง ลดภาระต้นทุน และก็อาจจะรวมถึงมาตรการทางการเงินอื่น ๆ ที่ช่วยเสริมสภาพคล่อง หรือลดต้นทุนให้ภาคเกษตร ภาคส่งออกโดยรวมครับ
แสดงว่าเป็นการช่วยเหลือแบบปูพรมเพื่อสร้างเหมือนเป็นกันชนทางเศรษฐกิจ ให้กลุ่มที่อาจจะเปราะบางหรือได้รับผลกระทบโดยตรง
ถูกต้องครับ เป็นการมองภาพรวมว่า แม้จะพยายามจัดการเรื่อง CHO ให้ดีที่สุดแล้ว แต่ก็ยังอาจจะมีผลกระทบหลงเหลืออยู่ได้ ทั้งเรื่องต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของผู้ประกอบการ หรือความเสี่ยงที่อาจจะเสียออเดอร์ไปบ้างในระยะสั้น แพ็กเกจนี้ก็เข้ามาช่วยประคับประคอง
ค่ะ
ให้ภาคธุรกิจ โดยเฉพาะรายย่อยสามารถปรับตัวและก็ผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ไปได้ครับ
การที่ต้องทั้งตั้งทีมเฉพาะกิจมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่อง CHO แล้วก็ยังมีแพ็กเกจการเงินใหญ่ขนาดนี้เตรียมไว้รองรับผลกระทบอีก มันสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์นี้มันสำคัญมันน่ากังวลในระดับนโยบายมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้ มันสะท้อนว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ระดับยุทธศาสตร์ของประเทศเลยครับ เพราะมันกระทบเส้นเลือดใหญ่เศรษฐกิจเราเลย ถ้าเราลองประเมินนัยยะสำคัญในภาพรวมนะครับหนึ่งเลยคือ ความเสี่ยงต่อตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของเราอย่างที่ย้ำไป
ค่ะ
สหรัฐ
ใช่ค่ะ
ถ้ากระบวนการพิสูจน์แหล่งกำเนิดสินค้ามันมีปัญหา มันช้าจนไม่เป็นที่ยอมรับของสหรัฐเนี่ย มันคือความเสี่ยงที่จะเสียส่วนแบ่งตลาดในตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเราไป
อืม กระทบเยอะแน่
ครับ ซึ่งมันจะส่งผลเป็นลูกโซ่เลยครับ ไปยังภาคการผลิต การจ้างงานในประเทศแน่นอน 2 คือมันตอกย้ำแรงกดดันจากนโยบายการค้าโลกที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะจากฝั่งสหรัฐที่มุ่งเน้นเรื่องการค้าที่เป็นธรรมในมุมมองของเขา และการป้องกันการหลบเลี่ยงภาษี การที่ไทยถูกจับตาเรื่องนี้เป็นพิเศษก็ทำให้เราต้องปรับตัว ต้องแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใส ความร่วมมืออย่างจริงจังครับ
ๆ ค่ะ
3 คือผลกระทบโดยตรงต่อ supply chain ของผู้ส่งออกไทยเลย การต้องทำตามกฎเกณฑ์ที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อง RVC การเตรียมเอกสารมากมายเนี่ย มันหมายถึงต้นทุนการดำเนินงาน หรือ compliance cost ที่สูงขึ้น
ใช่ค่ะ ต้นทุนแฝงพวกเนี้ย
ครับ
อาจจะเกิดความล่าช้าในการขนส่ง แล้วในบางกรณีนะคะ ผู้ประกอบการอาจจะต้องถึงขั้นปรับกระบวนการผลิต หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแหล่งวัตถุดิบเลย เพื่อให้เข้าเกณฑ์ ซึ่งทั้งหมดนี้คือต้นทุนคือความยุ่งยากที่เพิ่มขึ้นทั้งนั้นครับ
ฟังดูมีแต่ความท้าทายมีแต่ผลกระทบเชิงลบนะคะ แต่ในวิกฤตมักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญล่ะคะ เห็นโอกาสอะไรจากการที่ไทยต้องมารับมือกับความท้าทายเรื่อง CO ครั้งใหญ่นี้บ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือแม้จะเต็มไปด้วยความท้าทายนะครับ แต่มันก็เหมือนบังคับให้ภาคธุรกิจแล้วก็ภาครัฐของไทยเราเนี่ยต้องยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้น สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือมันเป็นโอกาสครับ
โอกาสในแง่ไหนคะ
โอกาสในการพัฒนาระบบการจัดการภายในของผู้ประกอบการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะการตรวจสอบย้อนกลับใน supply chain หรือ supply chain traceability ที่ว่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ traceability ซึ่งมันไม่ใช่แค่ช่วยให้ผ่านเกณฑ์ CO ของสหรัฐได้เท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นประโยชน์ต่อการควบคุมคุณภาพ การบริหารต้นทุน และการสร้างความน่าเชื่อถือในตลาดอื่น ๆ ด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ครับ นอกจากนี้มันยังเป็นโอกาสให้ภาครัฐได้พัฒนาระบบบริการ อำนวยความสะดวกทางการค้า หรือ trade facilitation ให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพสูงขึ้น การสร้างระบบ ECO หรือการนำดิจิทัลมาใช้ในกระบวนการมากขึ้น ก็จะเป็นผลดีในระยะยาว
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ มันอาจจะกระตุ้นให้ผู้ประกอบการไทย ต้องคิดเรื่องการกระจายความเสี่ยงมากขึ้น
อืม อันนี้น่าสนใจ
ครับ ทั้งในแง่ของตลาดส่งออก แล้วก็แหล่งวัตถุดิบ เพื่อลดการพึ่งพิงตลาดใดตลาดหนึ่ง หรือแหล่งใดแหล่งหนึ่งมากเกินไป ซึ่งจะช่วยสร้างความยืดหยุ่น สร้างความแข็งแกร่งในธุรกิจในระยะยาวได้ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วแนวทางการรับมือของไทยก็คือทำสองส่วนควบคู่กันไป ส่วนแรกตั้งทีมเฉพาะกิจ 50 คน จัดการปัญหาเฉพาะหน้าที่คอขวด คือกระบวนการออก CO ให้ได้ทั้งเร็ว และถูกตามมาตรฐานใหม่
ครับผม
ส่วนที่ 2 เตรียมมาตรการสนับสนุนทางการเงินและอื่น ๆ ไว้เป็นเหมือนเบาะรองรับผลกระทบทางเศรษฐกิจในภาพรวม
ใช่ครับ มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนครับว่าไทยเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ทางการค้าของประเทศ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมการค้าโลก ที่นับวันมันจะยิ่งซับซ้อนยิ่งเต็มไปด้วยความท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นการแสดงความพร้อมทั้งต่อคู่ค้าอย่างสหรัฐ แล้วก็ต่อผู้ประกอบการในประเทศเราเองด้วยครับ
ถ้าให้ทบทวนกันสั้น ๆ อีกทีนะคะ หัวใจของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ การที่สหรัฐเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบแหล่งกำเนิดสินค้าหรือ CO สาเหตุหลักๆ ก็มาจากความกังวลเรื่องการสวมสิทธิ์สินค้าจีน
ครับ
แล้วก็ส่งผลให้ไทยต้องเตรียมรับมือกับปริมาณงานความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นเยอะมากๆ การตอบสนองของไทยก็คือตั้งชุดเฉพาะกิจ 50 คน มาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ แล้วก็มีมาตรการช่วยเหลือทางการเงินอีก 40,000 ล้านบาท เตรียมรองรับผลกระทบ
ถูกต้องครับ นี่คือการเคลื่อนไหวเชิงรุกที่สำคัญของไทยเลยครับ เพื่อจัดการกับความท้าทายทางการค้าที่ส่งผลกระทบ